มาค่ะมา แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะตำซั่วกุ้งสดกุ้งสุกค่ะ กับผักบุ้งงามๆค่ะพี่น้องก็มากับลูกสาวค่ะนั่งข้างๆค่ะมาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะเอาเลยลูกลงมือ กินอยู่ข้างหักบ่เข้ากล่องค่ะ พี่น้องเป็นตะกินแห้ง เป็นตะแซ่บ อืม แซ่บคักค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อ นี่แหละค่ะ ยั่วมาก แซ่บแซ่บ แซ่บมากแซ่บมาก ผักบุ้ง อวบๆใหญ่ๆ กินเลยลูกกินเลย กับลูกสาวสองคนค่ะ หมองเก่า แซ่บ แซ่บมาก ค่ะ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆอวบๆ แซ่บมาก แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ เด้อค่ะมาเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บ คุณยอดผักบุ้ง มาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ